สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงเนื้อคู่และลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีพิจิกค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีพิจิกเองก็ดี หรือเป็นชาวสองราศีพิจิกเองก็ดีนะคะ ต้องบอกว่าช่องเราค่ะจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งใครไม่รู้สามารถดูใต้คลิปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเราดูเป็นไกด์เนาะแล้วก็ดูเป็น guideline เบาๆใช่ไหมล่ะเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งก็ลองไปวิเคราะห์ตามค่ะ อะไรที่ดีๆก็ดึงดูดไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป แต่ใดๆแล้วอะอะไรที่มันไม่ดีมันไม่มีหรอกในคลิปเราอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณมีความเป็น ด้วยสัญลักษณ์ของราศีนะคะ เป็นรูปแมงป่องใช่ไหมคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะว่าถ้าชอบอะไรคุณก็บอกว่าชอบไม่ชอบคุณก็บอกไม่ชอบนะคะ เป็นคนที่ อย่าให้ได้ร้ายเลย ร้ายนี่ร้ายแรงมากบอกเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ถ้าใจดีก็ดีใจหายถ้าร้ายก็ร้ายจริง ๆนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเข้าหาราศีพิจิกด้วยผลประโยชน์หรืออะไรใดๆก็ดีที่มาแบบเป็นพิษเป็นภัยให้เขาอะบอกเลยนะว่าชาวราศีพิจิกอะตอบสนองได้ดีมาก <laughs> ตอบสนองแบบแซ่บมากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็อาจจะรู้ความเป็นตัวตนของความเป็นราศีพิจิกเนาะเบาๆเบาๆทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนายนะคะ เนื้อคู่และลักษณะความเป็นเนื้อคู่ของชาวราศีพิจิกกันนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe ช่องกันไว้ กดติดตามนะคะ แบบสั่นกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดในการรับชมรับฟังคลิปต่อๆไปนะคะของช่องเรานะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็กดถูกใจกับคลิปวิดีโอด้วยส่งหัวใจ2ดวงมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะนะ หรือถ้าอยากจะ support กันในช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks นะคะ หรือว่าจะอะไรใดๆก็ดีนะคะ ก็สามารถ support กันได้ติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คุณ เหมาะกับคนแบบไหนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นคนโสดหรือว่าคุณมีคู่นะคะ มาดูเพื่อเป็นไกด์นะคะ ดูเพื่อลองไปปรับไปใช้นะคะนะสำหรับคุณนะคะ คุณชาวราศีพิจิกค่ะ คุณเหมาะกับคนแบบไหนนะคะ ชาวราศีพิจิกคุณเหมาะกับคนแบบไหนคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่เหรียญนะคะ Hangman The Fool โอเค คุณชอบคนจริงใจ ชัดๆเลย คุณชอบคนจริงใจ คุณชอบคนที่ คุณชอบคนที่แบบเก็บความลับเก่ง เก็บความลับอยู่ และแน่นอนค่ะ คนที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะ ต้องเป็นคนที่ มี ความใส่ใจนะคะ คุณชอบคนที่เอาอกเอาใจใส่ใจคุณ มีความเป็นเพื่อน มีความเป็นพี่ มีความเป็นพ่อเป็นแม่ นะคะ ให้อิสระและให้สเปซคุณ ด้วยความเป็นชาวราศีพิจิกเนี่ยชัดเจนเลยบอกว่าหน้าไพ่บอกมาชัดเจนมากๆนะคะ ว่าคุณต้องคู่กับคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือ เป็นห่วงต้องแสดงความเป็นห่วง นะคะ ต้องใส่ใจ นะคะ คิดถึงคุณคิดถึงอกเขาอกเรานะคะ แล้วก็มีสเปซให้คุณด้วย แล้วต้องมาหาคุณเข้าหาคุณด้วยความจริงใจ คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟและบอบบาง เพราะ energy ของคุณหรือพลังงานของคุณเป็นธาตุน้ำไง คุณค่อนข้างที่จะบอบบาง ถ้าใครเข้ามาแล้วเป็นอะไรที่มันแข็งทื่อไม่คิดอะไรเลย เข้ามาแบบแข็งแข็งโป้งๆไม่คิดอะไรเลย มาพูดก็ไม่คิดนะทำอะไรก็ไม่คิด คุณก็คงไม่ชอบใช่ไหมล่ะนะ อันนี้คือพลังงานของคนที่เข้ามาจะต้องเป็นในลักษณะนี้ คุณเหมาะกับคนลักษณะนี้ เป็นคนที่จริงใจนะคะ ให้สเปซคุณนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตนะคะ ของคุณให้ความสำคัญกับคุณนั่นแหละนะถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องให้ความสำคัญกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนเก็บเงินเก่ง คนที่เข้ามาต้องเก็บเงินเก่ง ต้องเก็บเงินเก่ง เก็บความลับเก่งนะคะ ถึงจะเหมาะกับความเป็นพิจิก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า คุณเนี่ยเหมาะกับชาวราศีอะไร แล้วเขาเข้ามาหรือยัง สังเกตง่ายๆไหมว่าเขาเป็นยังไงลองมาดูกันดีกว่านะคะนะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าควรที่จะเป็นราศีอะไรนะคะ แล้วใช่คนที่คุณเล็งๆไว้ไหม หรือใช่คนที่อยู่ในชีวิตคุณไหม ลองมาดูไปด้วยกันนะคะนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ มีความเป็นกันนะคะ ราศีกัน มีนกรกฎพิจิกเป็นธาตุน้ำด้วยกันได้ค่ะ เป็นธาตุน้ำด้วยกันได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกด้วยกันได้ ราศีพฤษภได้ ราศีสิงห์ได้ มิถุนตุลกุมนะ ตัวเลขในชีวิตของเขานะคะ จะติดเลข2เลข5แล้วก็เลข6นะคะอุ้ยตรงตัวมาก ตรงตัวมาก ลองสังเกตดูคนคนนี้เป็นคนที่มี2บุคลิก เป็นคนที่มี2บุคลิก เป็นคนที่ โอ้ช่างสื่อสารช่างเจรจา สามารถโน้มน้าวใจคุณได้ดี เป็นคนที่มีเสน่ห์เรื่องการพูด เป็นคนที่โน้มน้าวใจคุณได้ เขามีสองบุคลิกค่ะ เขาเป็นคนสองบุคลิก เวลาอยู่คนเดียวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเงียบๆอินดี้ เวลาอยู่กับสังคมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโอ้ลันลาปาจิงโกะอยู่กับปาร์ตี้ อยู่กับเพื่อนฝูงก็ปาร์ตี้สังสรรค์ได้ อันนี้คือคนสองบุคลิก และที่สำคัญเลยคนคนนี้เวลาอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวจริงๆ นิ่งเงียบคุณแทบจะติดต่อเขาไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นแฟนคุณสังเกตได้ง่ายๆ คนคนนี้จะชอบแบบปลีกวิเวกอยู่คนเดียวชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ทำอะไรคนเดียวนั่งอ่านหนังสือเงียบๆหรือทำอะไรเงียบๆเป็นคนเงียบๆขรึมๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เนี่ยถ้าลองสังเกตดูก็ได้ถ้าเกิดว่า คุณเจอคนในลักษณะนี้เข้ามาในชีวิตถ้าเป็นคนโสดนะเนี่ยแหละเนี่ย energy ของความเป็นคู่คุณจะเป็นในลักษณะนี้นะคะคนคนนี้เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ถ้าอย่างที่บอกว่ามันเป็นสองบุคลิกอะเนาะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่อีกบุคลิกหนึ่งคือเขาอยู่บนโลกออนไลน์หรือแบบเป็นคนที่มีคนสนใจเขาเยอะเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าหาเขาอะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็อาจจะพูดต่างชาติได้พูดต่างภาษาเก่งอะไรอย่างเงี้ยพูดได้หลายภาษาทำงานออนไลน์มีคนสนใจมีคนโฟกัสที่ตัวเขาเยอะ ได้เช่นเดียวกันนักเดินทาง ลองสังเกตดูว่าคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตคุณหรือยังแล้วคนที่คุณอยู่ด้วยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะนะถ้าอยู่ในลักษณะนี้มีแนวโน้มในความเป็นคู่ของคุณ สูง ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรแล้วเราต้องเจอกับอะไรนะคะมาในลักษณะนี้แล้วถ้าเขามาอยู่ในชีวิตเราแล้วเรามาดูกันดีกว่าเรามาลง detail กันดีกว่าว่าถ้าเขาบอกคุณได้อะเขาอยากให้คุณปรับในลักษณะไหนเพื่อที่จะให้เขากับเขาแล้วก็ที่เพื่อที่จะให้อยู่ด้วยกันไปยาวๆเนาะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่คุณแล้วเนี่ยเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วหรือตอนนี้คุณคบกับเขาอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะหรือว่าถ้าบอกกับคุณได้ว่าจะต้องให้ปรับอะไรยังไงนะคะหรือเขาชอบอะไรในตัวคุณนะเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันดีกว่านะคะนะถ้าเกิดว่า คนโสดก็มาฟังได้นะ คนสองก็ฟังได้เช่นเดียวกัน โอเค คุณเป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจ ถ้าลดได้ก็ควรลด <laughs> นะ ไพ่แอบบอกในลักษณะที่แบบว่า เขาคงจะเข้าใจแหละว่าคุณพฤษภบางคนเป็นคนที่ entertain คนเป็นนะพูดคนเป็นพูดโน้มน้าวใจคนเป็นนะเขาหึงเขาหวงคุณนะ เขาหึงเขาหวงคุณนะบางผู้บางคนเนี่ยเขาอยากจะบอกกับคุณในลักษณะที่ว่า ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณน่ะหรือมีใครเข้ามาแบบ เข้ามาหาคุณน่ะเขาก็อยากให้คุณแบบมั่นคงกับเขานะ อยากให้มีความมั่นคงกับเขานะ แล้วก็ตรงกันข้ามเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามีใครแบบที่เข้ามาในชีวิตเขาเขาก็อยากให้คุณเข้าใจในโหมดนี้เหมือนกันว่าถ้าคนมันเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกให้เข้าใจความเป็นธรรมชาติของกันและกันนะเขาอาจจะชอบแบบนี้คุณอาจจะชอบอะไรแบบนี้ซึ่งมันมีความชอบที่ไม่เหมือนกันซึ่งไพ่เปิดมาในลักษณะแรกก็บอกแล้วว่าต่างคนต่างต้องเป็นเพื่อนเป็น my friend นะมีสเปซให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากให้เขาก็คงอยากให้คุณเข้าใจในโหมดเขาในลักษณะที่ว่าความชอบของคนแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันมันอาจจะมีความต่างกันเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจในส่วนนี้แล้วเรื่องจับผิดคิดลบหึงหวงนะคะจับผิดคิดลบหึงหวงก็ให้มันน้อยๆหน่อยก็จะดีมากๆนะคะ <laughs> นะความเป็นราศีพิจิกก็มีความเป็นคนขี้หึงนะแล้วก็บางครั้งบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ง้อคุณไม่เก่ง ง้อคุณไม่เก่งตามใจคุณไม่เก่งคุณก็อย่างอนเขาบ่อยนะคะพฤษภ ราศีกรกฎอาจจะเป็นคนที่ขี้งอนขี้งอนขี้น้อยใจด้วยความเป็นธาตุน้ำอะเนาะมันก็มีแบบอารมณ์มันก็สวิงบ้างอะไรบ้างก็ต้องเข้าใจกันนะคะนะคนที่เข้ามาก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะนะ <laughs> นะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาไม่อยากให้คุณโกรธเขาหรืองอนเขาบ่อยๆกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นหรือเรื่องการหึงการหวงหรืออะไรใดๆหรือความต่างกันที่บางครั้งบางทีอ่ะอยากให้คุณเข้าใจในหมวดของความต่างที่ เราอาจจะ ชอบกันด้วยความต่างตั้งแต่ทีแรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มีความสม่ำเสมอในความชอบที่มันแบบเข้าใจว่ามันเป็นความชอบในลักษณะของความต่างชอบในความต่างของกันและกันก็อยากให้รักษาของความชอบในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะจะได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเข้าใจกันแล้วมันก็นั่นแหละอยู่ด้วยกันได้ยาวๆนะคะนะก็ลองไปปรับไปใช้กันโบหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกและชาวสองราศีพิจิกนะคะถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะคะก็ กดถูกใจกันไว้ด้วยแล้วอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะเป็นไกด์เบาๆเอาเป็นไกด์เบาๆให้กับชีวิตคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะนะคอมเมนต์ติชมกันมาได้แล้วก็รับชมรับฟังกันในคลิปถัดๆไปเนาะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้มากๆเลยค่ะบ๊ายบาย